สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชาเป็นคลิปเปิดสั่งจองเหรียญที่ระลึกเก้ารอบรุ่นรวยสมปรารถนาหลวงปู่คีบธีระปัญโย วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนมวัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนร่วมพัฒนาวัดป่าสุทธาวาสหลวงปู่คีบธีระปัญโยวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนมพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งลุ่มแม่น้ำโขงพระมหาเถระผู้เฒ่าวัยหนึ่งร้อยแปดปีเก้ารอบเป็นศิษย์ผู้สืบทอดวิชาตำราสายสมเด็จลุนอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งนครจำปาสักสปป.ลาวและเป็นศิษย์ผู้น้องของหลวงปู่สอขันติโกจังหวัดนครพนมที่มีอายุมากถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ปีเก้าสิบสี่พรรษาพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกวันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงปู่คีบธีระปัญโยณวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนมหลวงปู่คีบท่านปลุกเสกด้วยมนต์คาถาสายสมเด็จลุนอย่างเข้มขลังร่วมบุญเช่าบูชาจัดสร้างน้อยแค่ห้าสิบลังหรือว่า ห้าพัน เหรียญการันตีเนื้อเงินสองเหรียญเนื้อนวะสิบหกเหรียญถือว่าเยอะมากนะเนื้อนวะสิบหกเหรียญบูชาหนึ่งลุ้นลุ้นละสามร้อยบาทถ้าเอาสี่ลุ้นคิด หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะอยู่บนเกาะหรือว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้พื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยก็ไม่มีบวกเพิ่มส่วนรอบการจัดส่งสถานะของตอนนี้อยู่ในระหว่างการเดินทางมาหาผมนะครับน่าจะจัดส่งออกจากร้านผมได้ประมาณวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปหรืออย่างช้าไม่เกินวันที่สามเมษายนเดี๋ยวเรามาดูใบรายการกันในใบรายการก็จะเป็นรายการที่เก้าเป็นรายการลุ้นโชคสร้างน้อยแค่ห้าสิบลังหรือว่า ห้าพัน เหรียญการันตีเขาการันตีเนื้อเงินเอาไว้สองเหรียญแล้วก็มีเนื้อนวะสิบหกเหรียญงานเพ้นท์เสมือนจริงอีกยี่สิบห้าเหรียญในหนึ่งลังนี่ก็คือมีจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญหรือว่าหนึ่งร้อยลุ้นมีให้เราลุ้นมากถึงห้าสิบเอ็ดรายการถ้าเราแยกเป็นเนื้อหลักๆเลยก็จะมีอยู่ประมาณหกเนื้อเช่นเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้ออัลปาก้าเนื้อชนวนเนื้อทองแดงเนื้อทองฝาบาทแล้วก็ยังมีการลุ้นฝังเพชรและก็ฝังพลอยแดงลุ้นห่วงเชื่อมลุ้นหน้ากากดีบุกลุ้นหน้ากากทองทิพย์และยังมีลุ้นอีกหลายอย่างมากมายเดี๋ยวเรามาดูรูปตัวอย่างกันด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นรูปทรงไข่ตรงกลางเป็นรูปหลวงปู่คีบครึ่งองค์ด้านบนเขียนรวยสมปรารถนาจะเป็นชื่อรุ่นด้านล่างเขียนหลวงปู่คีบธีรปัญโยแล้วก็จะมีลายกระหนกรอบเหรียญรูปแบบเหรียญนี่จะสวยงามมากส่วนด้านหลังจะเขียนว่าวัดป่าสุทธาวาสเก้ารอบจังหวัดนครพนมสองห้าหกเจ็ดเลขเก้าเป็นเลขเก้าไทยนี่สวยมากนะครับเก้ารอบแล้วก็จะมีรูปพญาครุฑรูปแบบด้านหลังเหรียญถือว่าสวยงามมากมีการตอกเลขโค้ดนะครับเป็นเลขโค้ดอาราบิกแล้วก็จะมีตอกโค้ดคอควายซึ่งย่อมาจากหลวงปู่คีบช่วงนี้ถือว่ากระแส ของหลวงปู่คีบนี่มาแรงนะครับ ปีนี้ทั้งปีนะครับ จัดสร้างจำนวนถือว่าน้อยมาก คนที่เขาไปขออนุญาตจัดสร้างอ่ะน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ รุ่นนะครับ เพราะว่าหลวงปู่คีบเขาจะปลุกเสกเฉพาะปีนี้นะครับ แล้วก็หยุดสร้างถือว่าจำนวนในการจัดสร้างแต่ละรุ่นน่ะไม่เยอะ แล้วรุ่นน่ะมีไม่มากนะประมาณ ยี่สิบ รุ่นได้ ถ้าคาดการณ์น่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ รุ่น ถ้าเทียบกับหลวงพ่อพัดนี่ประมาณ สองร้อย กว่ารุ่น ยี่สิบ รุ่นนี่ถือว่าต่อไปในอนาคตจะหายากนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีโอกาสให้รีบเก็บ ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า ถ้าใครแอด ไลน์ แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ ไลน์ แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง ไลน์ แอดได้เลยง่ายทีเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ